สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง ตำขนมจีนจ้ะตำป่าตำมั่ว ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้ เปิดตู้เย็นพอยังใส่เลยเห็ดหูหนูขาวหน่อไม้ใส่มันทุกอย่างพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้าผักเยอะแยะเลยมื้อนี้ ชะอมสดๆจ้ะพี่น้องจ้า แสงข่อยอาจสิบ่พอเด้อจ้ะ แสงข่อยจักเป็นหยัง บ่เป็นคนหิวแสงคือใดดอก <laughs> แสงมีแต่สีมืด จ้ะอนุญาตใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า กากหมูก็มีพี่น้อง กินชะอมต้องฟ้าวกินก่อน <coughs> ฝรั่งสิกลับมาจากทำงาน <laughs> เดี๋ยวเขากลับมาก็จ่ม ฟ้าวกินฟ้าวแล้วก่อน น้ำบักนาวพี่น้อง แก้เจ็บคอ หอมเฮียนๆ แซ่บ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดี อากาศหนาวสุดๆ อากาศดีสิตามมาด้วยความหนาวพี่น้อง ถ้าฝนตกสิอากาศอุ่นขึ้น อุณหภูมิสิอุ่นขึ้น ถ้าแดดออก ถ้าอากาศดีนี่ สิติดลบ ติดลบสูงแบบ เห็ดหูหนูขาว ผักหลายอย่างเว้ย ผมนั่นนี่ฮะ แอคสิกินอีหยังเนี่ย กินเนี่ยก็สิกินชะอมให้หมดก่อนนะจ๊ะ ฝรั่งบ่รู้จักแนวแซ่บบ่ ยังบอกว่าเหม็นเหม็น <laughs> จักแนวแซ่บ <coughs> เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งสิทอดใส่ไข่ให้กิน <laughs> เฮ็ดเส้นฝรั่ง เอาใหม่ก่อน แซ่บคักพี่น้อง แซ่บจนบ่มีเวลาเว้ากับพี่น้องละ <laughs> มักแฮง กรอบหวาน กรอบหวาน <coughs> หวานแซ่บ ม่วนพี่น้องม่วน ผักก็อยู่กรอบกรอบ แดดกำลังออกข้างนอกพี่น้อง แต่ว่าออกไปทางฟ้าพุ้น ทางภูเขาสูงๆ พุ้น ในหมู่บ้านบ่มีดอกแดด หม่อนมันเทิงหนามเทิงก้างโลดเนาะพี่น้อง ยำแหลกๆ เอา แซ่บ แซ่บแต่ว่าอิ่มอะพี่น้อง ม่วนเอา ม่วนเอาคาวเดียว จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัท ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า เอฟซี สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า